สวัสดีครับ พบกับวิดีโอเพื่อการศึกษา นะครับของครู Prayong หันตุลา นะครับ เป็นวิดีโอที่ผลิตขึ้นมาเพื่อใช้สอนนะครับ เพื่อใช้สอน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ชั้นม.1 ม.2 ม.3 ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยนะครับ วิดีโอการศึกษาชุดนี้จะพูดถึงคำราชาศัพท์นะครับ คำราชาศัพท์ก็คือคำที่ใช้ นะครับเกี่ยวกับพระเจ้าแผ่นดิน เกี่ยวกับพระราชา นะครับ โดยครูจะแยกเป็น2ส่วนนะครับ ซ้ายมือก็จะเป็นคำสามัญ ขวามือก็จะเป็นคำ ราชาศัพท์นะครูก็จะยกตัวอย่างให้ดู นะครับ 2-3 ตัวอย่าง 4-5 ตัวอย่าง นะครับ หลังจากนั้นก็จะให้นักเรียนได้ไปสืบค้น โดยครูเป็นผู้กำหนดคำสามัญให้ นะครับ ดูไปก่อนนะครับ คำที่1นะครับคำว่าหัว หรือศีรษะ ดูคำว่าศีรษะ ศีรษะสระอีตรงสอศาลานะครับ ไม่ได้ไปใส่ตรงรอเรือนะ ถ้าศักดิ์ศรีพวกนั้นก็สระอีก็ตรงรอเรือ สังเกตดูนะครับ คำที่1คำสามัญคำว่าหัวหรือศีรษะ นะครับ ราชาศัพท์นักเรียนก็ตอบไปสืบค้นมานะครับ นักเรียนก็เขียนว่าพระเศียร นึกออกนะครับ เส้นผม ราชาศัพท์ก็คือเส้นพระเจ้า หน้าผาก พระนราช คิ้ว พระโขนง ตา พระเนตร นะครับ นักเรียนหานะครับ และคำที่6นะครับ คือครูจะ อ่านบอกนักเรียนเขียน แล้วค่อยไปค้นนะครับ คำที่6ขนตาครับ เขียนลงไปเลยขนตา นะครับ ราชาศัพท์หมายถึงอะไร คำที่7นะครับ จมูก จมูกนะครับ ราชาศัพท์คืออะไร นักเรียนไปสืบค้นมาก็เขียนลงไปนะครับ ต่อไปครับ สันจมูก สันจมูก เนื้อ คำที่9เนื้อ คำที่10ปาก ปาก นะครับ ต่อไปเขี้ยว เขี้ยว ฟันที่ ยื่นออกมาด้านหน้าสองข้างเขี้ยวเสน่ห์นะครับ เขี้ยว ต่อไปครับฟัน ฟัน ต่อไปครับลิ้น ลิ้น ต่อไปครับแก้ม แก้ม ต่อไปครับหู ต่อไปครับคอ คำต่อไปครับ รักแร้ รักแร้ 16 แขน แขน 17 มือ 17 มือ 18 นิ้วมือ นิ้วมือนะครับ 19 นิ้วชี้ 19 นิ้วชี้ 20 นิ้วกลาง 20 นิ้วกลาง 21 นิ้วหัวแม่มือ นิ้วหัวแม่มือ 22 นิ้วก้อย 22 นิ้วก้อย 23 เล็บ 23 เล็บ 24 สิว สิว 25 ขน 25 ขน 26 กระดูก 26 กระดูก 27 เหงื่อ เหงื่อ 28 น้ำลาย 28 น้ำลาย 29 เท้า เท้า 30 หน้าแข้ง 30 หน้าแข้งนะครับ 30 หน้าแข้ง 31 อก 31 อก 38 ไหปลาร้า ไหปลาร้านะครับ 39 บ่า 39 บ่า นับผิดไหม พูดผิดนะครับ พูดผิด พูดผิด 31 อก 32 ไหปลาร้า 33 บ่า พูดผิดขออภัย 34 สะโพก 35 น้ำลาย 36 ปอด 36 ปอด 36 ปอดใช่ไหมนะ 37 นะ ถ้ามันไม่ตรงกันก็ไม่เป็นไร 37 หัวใจ 32 37 หัวใจแล้วมา 32 ไง 38 สิ 38 ท้อง 39ตัก ตัก 40น่อง น่อง น่อง ที่พูดสลับกันไปก็เนื่องจากว่าที่ครูได้จดในกระดาษกับที่ อยู่ใน PowerPoint วิดีโอมันตัวเลขไม่ตรงกันนะครับไม่เป็นไร ครับ ฝากติดตามนะครับทางช่อง YouTube พิมพ์คำว่า Prayong Prayong ขอบคุณที่ติดตามนะครับเรียนรู้ด้วยกันนะครับ วิดีโอสำหรับสอนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย อันไหนง่ายก็น่าจะเป็นของน้องม.1 อันไหนที่ยากขึ้นก็เป็นของพี่ม.3 พี่ม.3 ก็อาจจะมีความรู้สึกว่ามันง่าย อันนั้นก็คือเราประยุกต์เฉลี่ยสอน นะครับ ทั้งม.1 ม.2 ม.3 นะครับไม่ได้หมายความว่าจะไปแยกม.1 ต่างหากม.2 ต่างหากม.3 ต่างหากบางเนื้อหาบางตัวชี้วัด มันสามารถบูรณาการ ได้ นะครับให้เข้าใจอย่างนั้นนะครับ ขอบคุณครับ